ครับรอบดึกกินมาม่าครับ เบิ่ง รายการ
สวัสดีผู้ชมครับ
โหนกระแส
ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะครับผู้ชมครับรังสิตมันร้ายนะฮะก็คือเรื่องราวของ
รังสิตมันร้าย
คุณพีมนะครับซึ่งเป็นคนที่เรียกว่าตั้งตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าแม่นะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการไปทำร้ายร่างกายบุคคลที่ตนเองนั้นไม่ชอบวิธีการที่จะทำให้คล้ายกันอย่างคุณผู้ชมครับถ้าสังเกตได้
เจ้าแม่เลยไหมพี่หนุ่ม บ่มัก คนอื่นก็เฮ็ดได้เนาะ
เขาจะเป็นคนที่ถ้าเกิดว่า ตนเองไม่พอใจใครนะครับเขาไปทำร้ายเขาจะโทรตามคนอื่นๆเนี่ย
เฮ้อ
นะฮะให้มาดูเขาทำร้ายคนคนนั้น
ตายเลยอย่างนี้
นะครับวันนี้ครับเราจะพูดคุยกันต่อเนื่องนะครับกับทางฝั่งของแอนดริวก็คือคนที่ถูกสาดน้ำนะครับมีคุณพลอยนะครับคนที่ถูกทำร้ายที่ลานจอดรถนะครับแล้วก็ยังโดนเรื่องของพอดเคด้วยนะครับวันนี้เปิดหน้าเลยเหรอ สู้เลยเหรอ
จัดเลย
สู้เลยนะไม่ใส่แล้วนะเปิดหน้าสู้นะอ่ะโอเคคุณการจอมพลังวันนี้มาอีกหนึ่งครั้งนะครับส่วนด้านล่างแน่นอนครับวันนี้นะครับก็คือคุณเจมาแล้วนะฮะมีคุณต้าเมื่อวานที่มาแล้วนะครับแล้วก็ยังมีนัทนาย
พี่กันก็มา เป็นกำลังใจให้พี่กันนะครับ
นี่ก็เปิดประเด็นใหม่เหมือนกันเผานมงู ใช่ไหมจ๊ะลูก
ใช่ค่ะ
หนูเลิศนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับแน่นอนครับอีกมุมหนึ่งนะฮะวันนี้ครับมาเหมือนกันแพรรี่ เมื่อวานก็โดนมาเยอะ แต่ก็โอเคยังมีคนพอจะเข้าใจ
โดนไปเยอะสิ นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็
กินน้ำมารอบดึกครับผม
คนที่ลงใน TikTok ไปบางส่วนตัดคลิปที่ว่าแอนดริวพูดว่าหนูเป็นคนห้ามแล้วอย่างเงี้ยตัดออกแต่ว่าบางคนเขาฟังตั้งแต่ต้นจนจบเขาเลยเข้าใจหนูมากขึ้นค่ะ
เบิ่งโหนกระแส
โอเค
ก็มีคนทักมาให้กำลังใจมากขึ้น
ได้นะครับอีกหนึ่งคนที่ต้องคุยนะครับคือบอส
ฟังครับผมพี่น้อง
คนนี้เป็นคนที่ถ่ายคลิปตอนสาดน้ำร้อนทางฝั่งของแอนดริว คุณอยู่ด้วยในที่เกิดเหตุแล้วคุณถ่ายคลิปด้วย
ครับ
ถูกไหมฮะ โดนบังคับ
ครับเขาบังคับทุกคนหมดเลยครับ
ทุกคนนะ
นี่
ใช่
โอเคครับส่วนด้านล่างแน่นอนครับคนหนึ่งฮะอัญญานะครับอัญญาที่โดนข่มขู่ว่าถ้าเกิดไม่มากูจะตามไป
ฟังเอาครับผม กินมาม่า ฟังดูข่าวโหนกระแส
ถอดจมูกมึงออกจาก ก็เป็นซิลิโคนเพิ่งทำมาด้วยสวยงามด้วยนะ
สาดน้ำร้อน
แล้วก็คนต่อไปครับปามี่นะครับแล้วก็เกลนะฮะคนนี้อยู่ในเหตุการณ์ตอนสาดน้ำร้อนด้วยนะครับทั้งฝั่งนู้นอีกสองท่านครับเปตองไหนลูกเปตองโดนข่มขู่นะ แล้วหนูอยู่ที่เกิดเหตุไหม
หลายคนอยู่นี่
อยู่นะอยู่นะอยู่นะครับอีกคนหนึ่งคือพอสนะครับพอสเป็นเพื่อนของพลอย
หลายคนอยู่นี่ที่โดน
อันนี้โดนขู่เรื่องเงินบุหรี่ใช่ไหมลูกหรือหนูโดนเรื่องอะไรไหม
โดนด้วยครับ
โดนด้วยนะ
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยครับ
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะอ่ะโอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
หลายคนเติบอยู่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือแนะนำแขกจนเหนื่อยฮะ แขกเยอะมาก นะเมื่อวานเป็นไงบ้างลูกโอเคไหม
แน่นอนว่าพี่น้อง
ดีขึ้นไหมดีขึ้นนะคุณแม่เป็นไงบ้าง
คนเรา เฮ็ดกับ
แม่ก็โอเค
คนนำกัน
มาด้วยไหมวันนี้
เฮ็ดได้เฮ็ดได้จั่งใด
มาด้วยนะวันนี้ก็ดีขึ้นนะลูกนะโอเคพลอยเป็นไงหลังจากเมื่อวานออกอากาศไป
ค่อยพูดค่อยจากันเนาะ คนกัน
รู้สึกดีค่ะว่าความจริงมันออกมาแล้ว
มันปรากฏแล้ว ใช่ไหมครับเจเป็นไงบ้างครับเมื่อวาน โอเคขึ้นนะโอเคโอเคขึ้นนะครับทางฝั่งของต้าล่ะ
โอเคขึ้นครับ คนที่ทำก็ โดนแล้วครับเมื่อวาน
โอเคนะครับแล้วก็น้านาย
เอาให้หนักเลยครับ
ใช่
โอเค คือผมเชื่อเมื่อวานนี้ทางฝั่งเนี้ยก็คือคุณกันก็น่าจะพาไปแจ้งความเพิ่มต่างๆนานาเมื่อวานไปแจ้งอะไรบ้าง
happy ทุกคน ก็เมื่อวานเนี่ยมีอเล็กครับไปแจ้งเพิ่มคนหนึ่งแต่ผมอะนั่งอยู่ในรายการแต่ผมรู้แล้วผมคุยไว้แล้วเดี๋ยวคือเมื่อวานเนี่ยมันจะมีการแจกหมายแบบ
เอาให้หนักเลย นี่พี่กัน ฟังครับฟัง
แจกแบบรัวๆแจกรัวๆคือเมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปขอหมายจับเพิ่ม 6คน
นี่แน่นอน
นะที่นั่งรายการบอกพจอะไรเนี่ยจะโดนน่ะรู้กันอยู่แล้วครับนะว่าโดนแน่นอนนะก็หลังจากที่เสร็จรายการไปแจ้งความแล้วก็นั่งรอเลยครับก็เดินสวนสนามมันเข้ามาเลยทีละคนทีละคนนะตำรวจก็บุกไปเอาตัวแต่ละคนมาดำเนินคดีได้
สุดยอด
ซึ่งหลายคนก็ happy อยู่แล้วความปลอดภัยมันเกิดขึ้นกับทุกคน
คือกันจอมพลัง
นะแล้ววันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเนี่ยน้องๆหลายคนที่ไปด้วยในเหตุการณ์ก็พร้อมที่จะออกมาอย่างบอสเมื่อวานเนี่ยไปหาผม นะที่สภ.ใช่ไหมอยากจะไปเล่าอีกมุมอยากไปเล่าความจริง
อ่า
ว่ามันเป็นยังไงแต่ในมุมของที่บอสเล่าให้พี่ฟังเนี่ย
อ่า
คือบอสเนี่ยไป คอนโดด้วย
สุดยอด
ไปตอนกลางคืน ด้วย นะแล้วก็
สุดยอดเลย
ส่วนไหนที่เจ้าของคอนโดเขาแจ้งความว่าอาจจะต้อง
ครับพี่น้อง
รับมอบ
สุดยอดเลย พี่กันจอมพลังเจ็ดซอยใดเครียดเลยเด้ ต้องให้กระจ่าง
การไปกินข้าว ข้าวก่อน
ต้องเอาโทษให้หนักเลยนี่
ว่าจะไปทำอะไรใครไหม
ทำกับ
แต่ที่ว่า
เพื่อนมนุษย์อย่างนี้ก็ทำได้
กับเขาสามคน พอกินข้าวเสร็จไปกินข้าวร้าน
แซ่บ
ไปกินข้าว
โอเคครับ
ร้านหนึ่งพอกินเสร็จ ก็ไปกินขนมร้านขนมหวานต่อ
เดี๋ยวเบิ่งข่าวต่อกันครับผมพี่น้อง
ขนมหวานเสร็จใช่ไหมครับ
กำลังติดตามอยู่
มาเจอเพื่อนอีกสามคน
สาดน้ำร้อน
ซึ่งนั่งอยู่หลังกล้อง
นะ
ใครก็นั่งคุยกันระหว่างที่นั่งคุยกันอ่ะเขาก็แบบ เหมือนพยายาม
โอ้
ตาม
นั่งฟังนี่ก็
อยากรู้แล้วว่าแบบ
เดี๋ยวตนผู้ถูกกระทำครับพี่น้อง
เจอะ ที่ไหน อยากคุยกับเจใช่
พยายามตาม
ใช่พยายามแบบคุยกับทุกคนว่าแบบเจอยู่ที่ไหนอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
สาดน้ำร้อน
ใช่แต่ตอนนั้นก็แบบ ตอนนั้นก็ยังไม่มีการแบบพูดว่าจะไปนะตอนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือเขาก็แบบรู้แล้วว่าเจอะกลับมาแล้ว
ฟังเลยครับ
เขาก็เลยแบบ
โอ้โห
จะขึ้นมาหาเจ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับ
ใช่เพราะว่าที่ขึ้นไปนะครับเพราะว่า
ผู้ถูกกระทำก็
เขาอะ ข่มขู่น้องเปว่าให้น้องเปอะไปด้วย
เรียกร้องเอาความยุติธรรมกลับมาให้เจ้าของนะครับเด้อ
น้องเปไปกับเขา อยาก เพื่อน
สู้ๆครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคน นะ
ใช่บอสน้องบอส
สู้ๆครับ
ภาพ